จิตก็ปรุงแต่งไปได้อย่างนั้นเหมือนกัน เวลาครูอาจารย์บอกนั่งสมาธิตัวต้องระเบิดตึ้ม มันก็ปรุงแต่งให้ระเบิดได้ จิตปรุงแต่งได้ทุกเรื่องเลยโยม แล้วเราก็บอกโอ้โหปัจจตังอืมรู้เฉพาะตนเนี่ยระเบิดเหมือนอาจารย์ฉันบอกเลย แต่มีไหมที่พระเจ้าบอกไม่มี เป็นโสดาบันแล้วนั่งสมาธิแล้วระเบิดตึ้มมีไหมไม่มี อาตมาก็ฟังสาวกมานาน มีหลายแบบเลยมีทั้งระเบิดฟ้าผ่าเปี้ยงป้างลงที่จิตฟ้าแลบแป๊บป้าบสารพัดนะเยอะแยะ มาอ่านคู่มือ มาอ่านความเป็นโสดาบันที่เรารวบรวมมาเป็นคู่มือโสดาบันห้าหกสิบกว่านัยยะ ไม่เห็นมีอะไรมาระเบิดเลยวะเนี่ย มีแต่ว่าศีลห้าบริบูรณ์ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ละปุปปันตานุทิฏฐิอปรันตานุทิฏฐิความเห็นปารภขันธ์ในเบื้องต้นและเบื้องปลาย ละมิจฉาทิฏฐิในเรื่องกรรมสี่อย่างได้ ต้องไม่คิดว่ากรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลตนเองบันดาล ทั้งตนเองทั้งผู้อื่นเกิดมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ มีญาณวัตถุสี่สี่ คือเห็นอริยสัจสี่ เห็นปฏิจจสุบาทแต่ละสายโดยนัยยะอริยสัจสี่เป็นโสดาบัน มีญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ด เห็นปฏิจจสุบาทแต่ละสายโดยนัยยะ สองอันคือเกิดและดับ ศีลห้าบริบูรณ์มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เห็นอริยญาณธรรม นี่โสดาบันทั้งนั้นเลย มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นการเกิดดับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และมีใจปราศจากความตระหนี่เป็นมลทิน โสดาบัน ไหนจิตระเบิดกายระเบิดไม่เห็นมีเลย มันเอาอาการของสมาธิมานั่งเล่ากันให้สนุกแต่ละคนก็ นั่งไปก็เห็นกันไปสารพัดแบบ แล้วก็โอ้ได้แล้วเนี่ยผมเห็นอย่างเงี้ยผมได้แล้ว แล้วก็บอกเป็นนักปฏิบัติ บอกเป็นธรรมะในป่าบ้าง พูดแล้วไม่ให้เหมือนกับผู้เจ้าก็เป็นอินดิวิชวลนะแบบโหเป็นอะไรของตัวเองเลย มัน เราก็ฟังมาเยอะนะเราก็ไม่เอาเลย เพราะว่า ไอ้คนที่เป็นอย่างนั้นเนี่ย วันดีคืนดีมันก็บอกเออไม่ใช่ว่ะ มันก็มานั่งเถียงกันเองนะ อาตมาอยู่กับหมู่พระปฏิบัติเนี่ยมา ยี่สิบสามสิบ ปีอาตมารู้ปัญหาต่างๆเราไม่ได้อยู่แบบฉาบฉวยนะ เราอยู่เข้าไปในวงใน อ๋อเป็นอรหันต์เหรอไหนเป็นยังไง อันนี้ก็บอกอย่างนี้อย่างนี้นี่มีอาการจิตอย่างนี้อย่างนี้เป็นอรหันต์ แล้ว ลูกศิษย์เองก็สงสัยอาจารย์ตัวเองเอ๊ะเป็นอรหันต์นะทำไมปลุกเสกวะ ทำไมยังเจิมรถ เราเข้าไปบวชปีแรก อาจารย์ เราก็ได้ข่าวว่าเป็นนั่นอนาคามีบ้างอรหันต์บ้างไม่รู้อะไรอาจสงสัยเป็นอะไรอยู่คน แต่ยังลงเสาเอกยังเจิมยังนั่นนะ ลูกศิษย์ก็มานั่งถกกันเฮ้ยใช้เปล่าวะอริยบุคคลทำได้เปล่า ไม่รู้เหมือนกันไม่มีใครรู้ ก็เพราะว่าไม่เคยอ่านของพระเจ้า และครูอาจารย์ก็ไม่เคยบอกไว้ แต่พอมาเจอพุทธวจนะ พุทธเจ้าตรัสบอกอริยบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชาโอ้โหชัดเลย คนละเรื่องนะไม่ใช่ละ ไม่ยอมมอบตนในทางที่ผิด นั้น พอ ใช้คำพระศาสดามันชัดเจนพุทธเจ้าฟันธงเลยอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ณวันนี้จึงเป็นอริยบุคคลในแบบของตัวเองกันนะ แล้วก็ยกว่าโอ้โห นี่ท่านเป็นอริยบุคคลนะท่านอย่างนี้ก็เป็นแบบของท่านนะครับ อืม แต่ไม่ได้เป็นแบบของพระเจ้า ก็ด้วยความเคารพ ท่านเป็นอริยบุคคลแต่ท่านเอาอะไรมาวัด เอาช่วยแจกแจงให้ผมหน่อย ในขณะที่เรายังไม่รู้พุทธวจนะ ก็ถกกันในเรื่องนี้นะ ในสายสายเดียวกัน ซึ่งมีหลายสาขาก็มานั่งถกกันเอง เพราะในสายเดียวกันก็ไม่ลงกัน คนนี้ก็บอกเป็นอริยะคนนี้ก็บอกเป็นอริยะแล้วเกิดคนนี้สองคนที่เป็นอริยะสอนไม่เหมือนกันลูกศิษย์สองฝ่ายจะเริ่มตีกัน พอไปรวมกันที่วัดใหญ่ก็มานั่งสุมหัวกันเฮ้ยเป็นยังไงวะอาจารย์เองว่าไงอาจารย์ข้าว่าอย่างเงี้ยเฮ้ยก็ไม่ถูกหรอกอย่างนั้นโอ้โหเถียงกันลั่นกุฏิเลย แค่นี้ก็ถกหาข้อยุติไม่ได้ และไม่รู้จะหาข้อยุติที่ไหน ไม่มีเกณฑ์มาตรฐาน ในการที่จะ วัดว่าตรงเนี้ยใช่หรือไม่ใช่ อาศัยว่าใครหมู่มาก เอ้ยอันนี้หมู่มากนี่คนเชื่อมากเอ้ยต้องใช่อ่ะ หรือไม่ก็เออ เลิกลากันไป นะอ่าหรือว่าหยวนหยวนกันไปปณีประนอม ก็คลุมเครือก็เก็บความสงสัยกันเอาไว้ ใช่หรือไม่ใช่ว่าใช่หรือไม่ใช่ว่า นี่แหละคือปัญหาของ การที่เราเนี่ยปฏิบัติไป แล้วก็ไม่อิงพระศาสดา ปัญหาพวกนี้อาจารย์อาตมาเจอมาตลอด ไปเมืองจันทร์ไปกับพระอีกรูปหนึ่งแล้วก็ไปเจอพระอีกรูปหนึ่ง พระรูปนี้เขาบอกโอ้พระรูปนี้เก่งนะ นั่นโน่นนี่นะเป็นระดับนั่นโน่นนี่นะ ท่านทำยังไง ท่านบอกเฮ้ยท่านคึกฤทธิ์นี่ใครเดินผ่านมาชี้ได้โสดาบันนี่สกทาคามินาคามี โอ้ท่านเก่งมากท่านดูจิตปุ๊บรู้เลยนี่โสดาบัน นี่สกทาคามีแล้วพระองค์นี้จะคอยทักตลอด ใครเดินผ่านปุ๊บโอ้นี่โสดาบันโอ้นี่ปุถุชนนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้ คนเชื่อก็ตื่นเต้นนะ แล้วพระก็จะมีมาดเนี่ย พวกนี้ก็จะต้องสร้างมาดดีๆ มันก็จะมีอีกอ่ะถ้ามาดไม่ดีก็ดูไม่ไม่น่าเคารพไม่น่านับถือ อย่างเงี้ย เพราะนั้นก็จะกลายเป็นว่า มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ พอเรามาดูคำพระศาสดา มันมีไหมเนี่ยสาวกที่ไปพยากรณ์ อริยบุคคล ไม่เคยเจอเลย โมคคัลลานะเนี่ยเลิศทางฤทธิ์มีไหมพยากรณ์อริยบุคคลให้ใคร ก็ยังไม่เคยเจอ พระสารีบุตรเลิศทางปัญญาพยากรณ์ใครไม่เป็นอริยบุคคลก็ไม่เคยเจอ ก็เลยยกอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้ายสักสองรูปที่เก่งสุดๆเนี่ย มีตัวอย่างไหมในพระสูตรที่พยากรณ์โอ้โหนี่มองปุ๊บนี่โสดาบันนี่สกทาคามี มีแต่ผู้เจ้าองค์เดียว หรือถ้ามีอีกอันก็คือ เอ่อติสสพรหมพรหมอยู่ชั้นหนึ่ง ที่มาพยากรณ์ แล้วโมคคัลลานะก็ตามไป แล้วก็ถามว่า พรหมชั้นเนี้ย ทุกคนเลยพยากรณ์ได้เหรอ ติสสะก็บอกไม่ใช่ เฉพาะพวกที่ไม่ติดในยศ ในศักดิ์ของตนเอง นั้นที่จะมีเห็นต่างก็คือ มีความแตกต่างก็คือตรงเนี้ยแต่ก็ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่ภิกขุในธรรมวินัย ภิกขุในธรรมวินัยยังไม่เจอ ที่เจอก็มีพวกพรหมชั้นนี้ ชั้นเดียว แต่ก็รู้ไม่รอบ พรหมชั้นนี้ก็บอกโมคคัลลานะมารู้สึกจะประมาณหกบุคคลที่ทำได้ โมคคัลลานะก็ลงมาปุ๊บมาหาผู้เจ้ามาเล่าให้ผู้เจ้าฟัง ผู้เจ้าบอก เอ่อพรหมไม่ได้บอกบุคคลที่เจ็ดเหรอ แหมรู้ไม่หมด ดังนั้นจริงๆแล้วโมคคัลลานะไม่ต้องตามพรหมไปก็ได้ถามพระพุทธเจ้าก็จบแล้ว เห็นนะ พรหมก็รู้ไม่หมด ก็ต้องมาจบที่ผู้เจ้าอยู่ดี ภิกขุบางรูปอยู่กับผู้เจ้าไม่ถามผู้เจ้า มีข้อสงสัยว่าดินน้ำไฟลมไม่อาจหยั่งลงได้ในที่ไหน ก็ออกไปถามเทวดาแต่ละชั้นไล่ไปจนถึงพรหม พรหมก็ตอบไม่ได้ อึกอักไปมาก็บอกว่าเป็นความผิดของท่านเองอยู่กับผู้เจ้าไม่ยอมถาม ตัวเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ภิกขุก็เลยลงมาถามพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็เลย สอนให้สักนิดหนึ่ง เหมือนพ่อค้าทางทะเล ที่แล่นเรือไปแล้วหาฝั่งไม่เจอ ก็จะปล่อยนกไป ถ้านกมันเจอฝั่งมันบินไปทางไหนเรือก็จะไปตามทางนั้น แต่ถ้านกมันหาฝั่งไม่เจอเหมือนกัน มันจะไปที่ไหนมันก็บินกลับมาที่เรือ เธอก็ฉะนั้นเหมือนกัน มีคำถามข้อสงสัยไปเหาะไปถามปัญหาทั่วโลกธาตุผลที่สุดก็ต้องกลับมาหาเรา เห็นนะถามพระเจ้าทีเดียวจบหมดเรื่อง อยู่กับสัพพัญญูแล้ว นี่อย่างนี้ ก็เลยถามพระเจ้า พระเจ้าก็เลยบอกว่า คำถามที่ตั้งก็เป็นคำถามผิดตั้งคำถามผิดต้องถามว่านามรูปเนี่ยไม่หยั่งลงได้ในที่ไหน ไม่ใช่แค่ดินน้ำไฟลม ทั้งนามด้วยทั้งรูปด้วยรูปว่ารวมดินน้ำไฟลม พระเจ้าก็ตอบว่าสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้ง เป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการณ์ ไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่ ในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลมไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งาม พระเจ้าก็ไล่ตอบไปหมดเลย และคำตอบตรงนี้ยังมาใช้ได้จนถึงปัจจุบัน ที่สาวกบางคนก็บอกว่าเนี่ยถึงนิพพานแล้วพระเจ้าสวยไหม วิมานใหญ่ไหมเป็นยังไงนิพพานเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มีมิติไหมมีความกว้างยาวความงามไม่งามไหมมีใช่ไหม แล้วตรงกับนิพพานของพระเจ้าไหม ว่าเธอไม่สามารถบอกได้ถึงความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งาม มิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นแล้วเอาอะไรมาวัด เอาอะไรมาปฏิเสธเขาถ้าไม่ใช้คำพระพุทธเจ้า